ถ้าวันนี้ผมจะบอกคุณว่า ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความเครียด และความสับสนที่คุณแบกรับอยู่ทุกวัน มันไม่ได้เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังงานภายในตัวคุณที่กำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ คุณจะเชื่อผมไหม สวัสดีครับทุกคน ผมนักจิตวิทยาพลังจิต จากช่อง Pa Lung Chakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่การเดินทางที่เราจะไปค้นพบความจริงที่หลายคนมองข้าม นั่นคือพลังจิตที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพลอย หญิงสาววัยทำงานคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล พลอยหญิงสาววัย 28 ปี ผู้กำลังจมดิ่งอยู่ในกองเอกสารและเส้นตายของงานที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความกดดัน และความคาดหวังที่สูงลิบจากเจ้านายและครอบครัว ทุกวันของเธอเริ่มต้นด้วยกาแฟเข้มๆ และจบลงด้วยความเหนื่อยล้าจนแทบจะไม่มีแรงลุกจากเตียง เธอรู้สึกว่าตัวเองนะกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละน้อยๆ เธอจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ได้หัวเราะอย่างมีความสุขจริงๆ คือเมื่อไหร่ ความรู้สึกว่างเปล่ากัดกินจิตใจเธอทุกวัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในค่ำคืนที่เธอนอนไม่หลับ เพราะความเครียด พลอยตัดสินใจไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านเพื่อสงบจิตใจ ทันใดนั้นเอง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เธอกลับเห็นบางอย่างประตูแสงสว่างที่ลอยอยู่กลางอากาศ มันไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เธอตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆ ด้วยความสงสัยและความกล้าหาญที่แปลกประหลาดที่เธอไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อเธอสัมผัสประตูนั้น ร่างของเธอก็หายเข้าไปในความว่างเปล่า ราวกับถูกดูดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง เมื่อพลอยลืมตาขึ้น เธอพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือโลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและพลังงานบริสุทธิ์ โบราณสถานแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี ผู้คนที่นี่ ไม่สิ สิ่งมีชีวิตที่นี่ดูสงบและเปล่งประกายไปทั่วร่างกาย แต่ละคนนั่งสมาธิในท่าทางที่แตกต่างกันไป และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เต็มไปด้วยความสงบสุขที่พลอยไม่เคยสัมผัสได้เลย ในโลกที่เธอจากมา พลอยได้พบกับหญิงชราผู้มีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เธอแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ และบอกพลอยว่าโลกที่เธออยู่ คือมิติแห่งการฝึกฝนจิต และพลอยถูกดึงมาที่นี่เพราะจิตวิญญาณของเธอกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พลังภายในของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากความแข็งแกร่งหรือความร่ำรวย แต่เกิดจากความเมตตาที่บริสุทธิ์ หญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล การฝึกพลังจิตไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจให้เต็มไปด้วยความเมตตา แล้วพลังที่แท้จริงจะตื่นขึ้นเอง หลังจากนั้น พลอยก็ได้เริ่มต้นการฝึกฝนพลังจิต ภายใต้การดูแลของหญิงชรา เธอเรียนรู้ที่จะทำสมาธิ สัมผัสกับลมหายใจของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้ที่จะแผ่เมตตา ให้กับทุกสรรพสิ่ง ในช่วงแรกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความคิดฟุ้งซ่านและความเครียดเก่าๆยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเธอ แต่เมื่อเธอตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อยๆ เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง พลังงานที่บริสุทธิ์เริ่มไหลเวียนในร่างกาย จักระทั้งเจ็ดของเธอเริ่มสว่างขึ้นทีละดวงละดวง ความรู้สึกสงบสุขที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็เข้ามาแทนที่ความเครียดที่เคยมี วันแล้ววันเล่า พลอยได้เรียนรู้ว่าความเมตตาไม่ใช่แค่การพูดคำดีๆ หรือทำสิ่งดีๆ เท่านั้น แต่เป็นการรับรู้และยอมรับ ในทุกสรรพสิ่ง การให้อภัยตัวเอง และการให้ความรักกับโลกใบนี้โดยไม่มีเงื่อนไข มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งสมาธิและแผ่เมตตา เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลออกมาจากกลางอก เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เธอรับรู้ได้ถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว น้ำตาแห่งความสุขก็ไหลรินลงมา เธอตระหนักได้ว่า ความเมตตานี้เองคือพลังที่แท้จริงที่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของเธอได้ ในที่สุดพลอยก็กลับมายังโลกที่เธอจากมา โลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเร่งรีบ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้กลับมาในฐานะพลอยคนเดิมอีกแล้ว เธอรู้สึกถึงความสงบที่อยู่ภายในจิตใจ เธอสามารถรับมือกับความเครียดและงานที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างใจเย็น เธอไม่ได้มองเพื่อนร่วมงานเป็นแค่คู่แข่ง แต่เป็นเพื่อนมนุษย์ที่ต้องการความเข้าใจ เธอเริ่มต้นด้วยการยิ้มให้กับทุกคน และรอยยิ้มนั้นก็ส่งต่อไปยังคนรอบข้าง พลังงานบวกของเธอแผ่กระจายไปทั่วทั้งออฟฟิศ พลอยไม่ได้ใช้พลังจิตเพื่อทำเรื่องเหนือธรรมชาติ เธอใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกภายในของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิต เธอเข้าใจแล้วว่า การที่เราจะมีความสุขได้ ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการเผชิญหน้ากับมันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อฝึกฝน แผ่เมตตาให้กับตัวเองและคนรอบข้าง และทุกครั้งที่เธอทำ เธอรู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน เรื่องราวของพลอย คือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า พลังจิตที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในตำรา หรือในเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ แต่มันอยู่ในหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของทุกคน ถ้าพลอยทำได้ ผมเชื่อว่าคุณเองก็ทำได้เช่นกัน เพราะพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพลังที่เริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Pa Lung Chakras พลังจักรา พลังธรรมชาติของเราไว้ แล้วมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของพลอย อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆที่คุณรัก และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณเชื่อในพลังเมตตาไหม